สบายดี และสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเฮาอีมาสรุปแนวทางของลาวพัฒนาเนาะครับท่านผู้ชมสามสำนักสามอาจารย์เนาะครับเนาะลาวพัฒนางวดวันที่24มิถุนายนเนาะครับท่านผู้ชมมิถุนา65เนาะครับเนาะแล้วก็สิมีอันนี้ของแม่เพชรเงินล้านเนาะครับท่านผู้ชมแม่เพชรเงินล้านหรือว่าแม่เพชรร้อยล้านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้แล้วก็มี 411 ของแม่เพชรเนาะครับท่านผู้ชม 411 แล้วก็ 935 เนาะครับเนาะส่วน 2 ตัวก็มี 44 35 84 45 09 เนาะครับท่านผู้ชมของแม่เพชรร้อยล้านเนาะครับเนาะวิ่งรูด 4 กับ 5ได้ครับได้วิ่งรูด 4 กับ 5เอาแคปหน้าจอไว้ครับผมมากระจัดขัดกระพานเนาะครับท่านผู้ชมอย่างนี้คือลาวพัฒนาเนาะครับเนาะวันที่24มิถุนา65เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะวันนี้เราก็ไปเบิ่งของพ่อแต้มเนาะครับท่านผู้ชมเบิ่งของพ่อแต้มอันนี้ของพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อของพ่อแต้มวิ่งรูด5กับ6เนาะครับเนาะวิ่งรูด5กับ6หลัก10ก็มี0 1 2หลักหน่วยมี4 5 6เนาะครับเนาะจับคู่2 4 2 5 2 6หลัก1 1 4 1 5 1 6หลัก0 0 4 0 5 0 6นี่ของพ่อแต้มเนาะครับเนาะวิ่งรูด5กับ6นะครับแล้วเอาแคปหน้าจอไว้ครับผมมักกะตามบ่มักกะพานได้ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางบาดนี้เราก็มาไปต่อของปู่45เนาะครับเนาะปู่45ปู่45วิ่งวันที่24งวดวันที่24นะครับเนาะเดือน6 2565นะครับท่านผู้ชมพ.ศ. 2556 วิ่งรูด 5 กับ 6 เนาะครับ วิ่งรูด 5 กับ 6 สี่ตัวก็มี 2 6 5 8 เนาะครับเนาะ จับคู่สองตัวก็ 26 25 28 68 58 เน้น 58 68 สามตัว 258 268 ตัวเน้นนะครับ นี่ บัดตัวรองก็ 265 658 นี่ตัวกันตัวรองนะครับเนาะ มันก็มี 22 ส่วนเลขเป่าก็มี 22 55 66 88 ตัวเน้นก็คือ 55 66 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับผม มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ ทั้งสองนำเสนอเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ตรงเลขในใจเฮาก็จัดเนาะ วันที่ 24 2 ทุ่มครึ่งรู้ผลเนาะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมรวยเรื่องแห่งโชคมาสู่ผู้สุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา